การฝึกจิตให้นิ่ง พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ การฝึกจิตให้นิ่งและมีสติเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การฝึกจิตให้สงบและไม่ฟุ้งซ่านจะช่วยให้เรามีความสุขสงบภายใน และสามารถเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายในชีวิตได้อย่างมั่นคง วิธีการฝึกจิตสามารถทำได้โดยการนั่งสมาธิ หรือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน เช่น การฝึกหายใจเข้าออกอย่างมีสติ การสังเกตและรับรู้ความคิดและอารมณ์ของตนเองโดยไม่ยึดติดกับมัน การฝึกจิตเช่นนี้จะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างมีสติและปัญญา การฝึกสมาธิอย่างง่ายสามารถทำได้ด้วยวิธีการดังนี้ หนึ่ง หาสถานที่เงียบสงบ เลือกสถานที่ที่คุณรู้สึกสบายและไม่มีสิ่งรบกวน สอง เลือกท่านั่งที่สบาย นั่งขัดสมาธิหรือนั่งบนเก้าอี้ โดยให้หลังตรงแต่ไม่เกร็ง มือวางบนตักหรือที่เข่า สาม ปิดตาหรือเบิกตาลงครึ่งหนึ่ง คุณสามารถปิดตาหรือเบิกตาลงครึ่งหนึ่งเพื่อช่วยในการสร้างสมาธิ สี่ หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าออกอย่างลึกๆและสม่ำเสมอ ให้ความสนใจกับการหายใจของคุณเอง รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้ามาและออกไป ห้า นับลมหายใจ เริ่มต้นด้วยการนับลมหายใจ เช่น หายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกหนึ่ง หายใจเข้าสอง หายใจออกสอง ทำซ้ำจนถึงสิบแล้วเริ่มใหม่ หากความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ให้นำจิตกลับมานับที่ลมหายใจ หก ใช้คำบริกรรม หากการนับลมหายใจไม่ช่วย ลองใช้คำบริกรรมสั้นๆ เช่น พุทโธ พุทโธ พุทตอนหายใจเข้า โธตอนหายใจออก เพื่อช่วยในการสร้างสมาธิ เจ็ด สังเกตและยอมรับความคิดที่เกิดขึ้น หากมีความคิดหรือความรู้สึกใดๆเกิดขึ้น ให้สังเกตและยอมรับมัน โดยไม่ตัดสินและไม่พยายามควบคุม ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนกับเมฆที่ลอยผ่านฟ้า แปด ฝึกเป็นประจำ เริ่มต้นด้วยการฝึกสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที และค่อยๆเพิ่มเวลาเมื่อคุณรู้สึกสบายกับการฝึก การฝึกสมาธิเป็นการฝึกจิตใจให้มีสติและความสงบ ซึ่งจะช่วยให้คุณมีจิตใจที่สงบสุข และมีความสามารถในการเผชิญกับความเครียดและปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ